กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมกับทีม หกร้อย X Battle Pass ครับทีม หกร้อย X Battle Pass ครับผมหรือว่าทีมเชลซีของเราด้วยครับตอนนี้คือมูลค่าทีมเราเริ่มเยอะแล้วทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอรับตัวนี้ก่อนนะตัวนี้เป็นตัวที่แบบผมขายไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์กันก่อนขายหมดน่าจะทุกตัวหรือเปล่าอ๋อยังนะครับอ่ะที่เหลือก็ช่างมันทุกคนครับคูปองที่จริงเหลือเยอะนะเพราะ ไอ ดี เนี้ยเราแบบไม่ค่อยได้ใช้คูปองเท่าไหร่ นะครับส่วนไอ้สี่สิบเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้นะครับเอาไว้แบบขายตัวเบิ่มๆแบบหลักล้าน เอ็ม เนี่ยเดี๋ยวค่อยใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันทุกคนครับ อีเร็กเซนนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ กราเฟนแบกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับที่เหลือก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับรับมาทุกคนครับผมนะ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เอ็ม ครับนี่ครับเงินเริ่มต้นของเราครับผมนะ หนึ่งแสนกับ หนึ่งพัน เอ็ม ครับแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูทีมก่อนเลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับณตอนนี้ที่ผมมองไว้ครับผมนะหนึ่งตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่าต้องเปลี่ยน นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับมิเชลบัลลักหรือว่ามิเชลบัลลัก บัลลักเนี่ยผมมองไว้เป็นบัลลักเหมือนกันครับแต่เป็นบัลลักปีแคปแล้วก็ในหัวตอนนี้นะผมนะจากที่ไปลองจับมาทุกคนครับซาอูนิเกวสเก่งมาก นะครับผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยอยากจะเอาซาอูมาเล่นเหมือนกันทุกคนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือด้วยความที่สองตัวเนี้ยราคามันยังแรงทุกคนครับเรามีตังเริ่มต้น หนึ่งแสนก็จริงทุกคนครับแต่ตำแหน่งที่เราจะเสริมเนี่ยอย่างบัลลักตรงเนี้ยหกแสนแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนก็คือปีกซ้ายนะครับโซล่ามันก็เล่นได้ทุกคนครับแต่ผมรู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราอาจจะยังไม่ได้เสริมนะครับนอกจากว่าอันนี้คือในหัวนะในหัวอยากจะขายคริสเตนเซ่นไหม นะครับเพราะว่าตัวที่ผมจะทำก็คือผมจะทำเนี่ย stat หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยขึ้นไปหมดเลยแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมรอเลยนะวันนี้มี Battle Pass ครับผมเราจะมารวยล้นฟ้ากันนะครับแต่หลักๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสายฟรีก่อนนะครับผมดองมาทั้งหมดน่าจะประมาณสองสัปดาห์ นะครับน่าจะประมาณสิบห้าวันได้ด้วยครับสำหรับ ไอ ดี นี้รอบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเปิดตัวนี้เสร็จครับผมนะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะสำหรับ Battle Pass นะครับอ่ะรับมาก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับรับมานะการ์ด ซี พี ครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ดวงไม่ดีเนี่ยเราจะไม่ได้เสริมนะครับด้วยความที่ตัวที่เราจะเสริมเนี่ยเราต้องเก็บอีกตรงนี้นะทุกคนครับ ห้าแสน เอ็ม นะครับคุณผู้ชมคือแบบเป็นจำนวนเงินที่ผมว่าเยอะอยู่นะ นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเติมไปทั้งสิ้น ไอ ดี นี้นะฮะ สี่พัน บาทแล้วก็ยังไม่ได้เติมเพิ่มอีกนานครับน่าจะอีกหลายเดือนอยู่เหมือนกัน นะครับอ่ะประมาณนี้ฮะสำหรับตัวลอตเตอรี่นะครับมาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตังค์กันก่อนนะสำหรับการ์ด พี พี น่าจะได้เพิ่มอีกสักแสนนู่นครับแล้วก็ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปเนี่ย rank มันรี นะครับเราจะได้จากของรางวัล rank ด้วยนะแต่เราจะไม่ได้แบบไอ้พวกการ์ดไอคอนบวกห้านะก็เหมือนมันได้แค่รอบเดียวแล้วเราเปิดไปแล้ว ถ้าผมอยากได้อีกครับผมต้องไต่ไอดีเนี่ยขึ้นทางด้านของ Super Challenger นะครับถึงจะได้เปิดอีกรอบนะซึ่งโอ้โหผมไม่น่ามีเวลาคุณผู้ชมครับอ่ะลุยกันต่อครับตอนนี้แสนเจ็ดนะฮะสำหรับตังเราครับได้เพิ่มมาอีก เจ็ดหมื่น ครับเมื่อกี้ มาดูครับแสนแปดเถอะมา เลขกลมๆสวยๆไม่ถึงครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เอ็ม ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับส่วนการ์ดเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เออเรื่องการ์ดเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่ผมแบบไม่ชอบอีกแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะแต่ขอให้คุณผู้ชมได้ดูการ์ดก่อนเนี่ยฮะคุณผู้ชมจำใบนี้ไว้ฮะเป็น ห้าถึงแปด นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้ผมอยู่ rank Gold นะฮะสำหรับตัวนี้ reward เนี่ยเนี่ยครับผมกดรับแล้วอะนะครับในรอบเดือนของสิงหาคมเดือนนี้ทุกคนครับกดรับแล้วของไม่เข้าคือมันอาจจะดูเป็นการ์ดที่แบบอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรมากมายทุกคนครับมีตังสองหมื่น เอ็ม อย่างเงี้ยแต่ผมกดรับแล้วไม่เข้าอีกแล้วครับ ไอ ดี นี้นะครับรวมไปถึง เอส วี พี แล้วก็ไอ้พวกคูปองต่างๆนานาตรงนี้ครับแล้วก็ของรางวัลประจำเดือนสิงหาเนี่ยตรงนี้ผมรับมาเรียบร้อยเพราะผมเติมพาร์ทนะครับก็รับปกติเลยครับบางคนเนี่ยบ่นอยู่ฮะใน stream บอกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ยังไม่ได้ เหมือนกิจกรรมนี้จะค่อนข้างมีปัญหาทุกคนครับเนี่ยผมรับตรงนี้คือยังไม่ได้เลยครับไอ้สองตัวเนี้ยก็เลยค่อนข้างเซ็งนิดนึงนะแล้วก็เงินอีก สองหมื่น เอ็ม ครับมันก็เลยทำให้คลิปนี้มีการ์ดบวกแปดที่เป็นสายฟรีเนี่ยนะครับไม่ใช่บวกต้องเป็นลุ้นนะเป็นลุ้นบวกแปดเนี่ยมีแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนครับมาสายฟรีโอ้มีเศษด้วยใบหนึ่งครับไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเอ้ยเดี๋ยวนะผมเก็บใบสำคัญอีกใบหนึ่งครับก็คือใบนี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาบวกห้ามาก่อนแล้วกันครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใบไปเลยครับเปิดตรงนี้เสร็จเปิดลุ้นบวกแปดครับเดี๋ยวเราไปเปิด Battle Pass ต่อนะครับแล้วก็ใครที่แบบการ์ดไม่เข้าเหมือนผมยังไงก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะเหมือนผมต้องแบบทักไปหาหลังบ้านหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยไฟว่ะอุ้ยสตอยคอฟเหรอต้องดูว่าเป็นการ์ดอะไรครับสตอยคอฟบวกห้าบวกห้าหมื่นสองครับไม่ใบอะไรครับเนี่ยนะครับใบเป็นสามถึงห้าใบนี้ครับหมื่นเฉยเลยครับมี สี่พัน ครับผม สี่พันสอง ตัวครับนิโก้วิลเลียมครับผมโอเคโอ้หลักพันเยอะอยู่ด้วยครับหลักพันน่าจะเป็นสิบตัวเลยเนี่ยดูดิดูดิยังไม่หมดเลยครับดูดิโอ้หลักพันเป็นสิบตัวเลยฮะสำหรับคลิปนี้ครับนี่แค่การ์ดฟรีคุณผู้ชมครับนี่แค่การ์ดฟรีครับรอบนี้เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยแล้วกันทุกคนครับจะมีใบนี้ด้วยเหมือนผมจะลืมติ๊กแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนครับห้าถึงแปดครับใบนี้ของฟรีนะครับแล้วก็จะมีการันตีบวกห้าครับขอแบบเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันออกตัวเบิ่มๆอ่ะยังไงก็ไฟทุกคนครับการ์ดมันดีเว้ยคุณผู้ชมครับไปครับน่าจะเป็นการ์ดจากคลับหรือเปล่าเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะตอนนี้ผมทำคลับอยู่นะครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันครับมาดูตรงนี้ไม่เห็นแล้วครับไม่ไฟครับผม ซีซีโอ้โหซีมองเคลียร์ครับ สี่พัน มีเดยองโอ้โหรอบนี้เกลือมากโอ้แล้วดูครับการลุ้นบวกแปดผมได้บราฮิมดีอาร์สครับเราพูดถึงเรื่องคลับครับผมนะนี่ครับการ์ดส่วนใหญ่มันจะได้จากตรงนี้นะครับใครที่อยู่ในคลับเนี่ยข้อดีของแต่ละสัปดาห์ก็คือจะได้นี่ครับเป็นการ์ดบวกห้านะครับเป็นลุ้นปีเอานะครับจะมีเงินหมื่น เอ็ม นะครับแล้วก็เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นบวกห้าอีกใบหนึ่งตรงนี้ครับอันนี้เหมือนจะได้ทุกสัปดาห์ถ้าเกิดว่าคะแนนถึงซึ่งคลับผมเนี่ยถึงแน่นอนนะครับผมมีสองคลับทุกคนครับผมนะคลับนี้น่าจะเต็มนะฮะสำหรับคลับหนึ่งหนึ่งเนี่ยยังไงใครที่แบบอยากเข้าคลับมาคุยได้ที่ stream สด นะครับขับหลักตอนนี้ว่างอยู่ สี่ คน มาต่อกันที่ Battle Pass ของเราครับผมนะ ไอ ดี นี้เติมมา สอง อันเลยทุกคนครับ เพราะว่าเราเติมช่วงที่มันเป็นคูณสองเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อได้ สอง อย่างคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มแต่เหมือนรอบนี้จะค่อนข้างเกลือทุกคนครับ ปกติเนี่ยมันจะมีการ์ดลุ้นเป็นการ์ดการันตีแล้วจากนั้นให้เราเลือก แต่รอบนี้ Battle Pass ทำเจ็บนะครับ รอบแรกมันให้ สามถึงแปด รอบสอง หกถึงแปด แล้วค่อยให้เลือก เพราะฉะนั้นมันจะมีความเกลือกว่ารอบที่ผ่านๆมาเยอะมาก ผมจะเลือกมาเป็นการันตี เอาการันตีมาก่อน สอง ใบนะครับ แต่คลาสเนี่ยจะมี Homegrown นะครับ ยี่สิบสาม เอช อาร์ แล้วก็ อาร์ ที เอ็น นะครับ เหมือนคลาสจะแบบยกระดับขึ้นมาดีกว่าไอ้พวกสปอตไลท์อย่างเงี้ย แต่คุณไปลุ้นเอานะครับ อะไรประมาณนี้ทุกคนครับ อ่ะ เลือกมานะครับ ส่วนระบบ standard นะ ตัว standard ปกติตรงนี้ครับ ผมจะเลือกมาเป็นปกติแล้วกันนะ มา เอาแบบลุ้นละกัน คุณผู้ชมครับ ไปนะครับ ลุ้นใบหนึ่งการันตี สอง ใบครับคลิปนี้ เรามา recheck ตังก่อนนะครับ ว่าพาร์ทรอบนี้ให้เท่าไหร่นะครับ มา โอ้เท่ากับว่าเราจะมี สองแสน กว่าเลยนะเนี่ย คุณผู้ชม อุ้ย ไม่ใช่ สองแสน คุณผู้ชม สามแสน เฮ้ย อุ้ย ตังตรงนี้ สองแสน ครับ คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราไปขายนักเตะนะตอนนี้เราน่าจะมีสักประมาณ สี่แสน กว่าๆแล้วครับ ไม่แน่ครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ดวงดีอาจจะได้เสริมนะเนี่ยโจโคไหม หรือว่ากลางรับเป็นเอ็กเซียงไหมคุณผู้ชม ผมคัดการ์ดออกเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการ์ดลุ้นบวกแปดเดี๋ยวไปเปิดช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับ มามีลุ้นใบนี้อยู่ทุกคนครับยูโร ถ้าบวกห้ามาผมว่าไฟ นะครับปียูโรยังไงก็ไฟครับ ถ้าเกิดว่าบวกห้านะครับ มาดูครับพาร์ทรอบนี้เกลือไม่เกลือ เหมือนรอบก่อนเรารวยล้นฟ้าอยู่นะ ไฟครับผม เฮ้ย โอ้โหเชี่ยการ์ดฟรีตกใจ น่าจะการ์ดอยู่ในพาร์ทนักเตะไทยบวกแปดครับ สุประโชค โอ้โหสามล้านล้านเลยเหรอ ดีแคนไร สามพันครับ โอ้บวกห้าไม่น่าไฟแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้พวกนี้นะ นะครับ บวกห้าผมว่าไม่น่าไฟเลยครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ถือว่าล้างสวยแล้วนะ ตกใจหมดนะสุประโชค มาอยู่ที่การ์ดลุ้นบวกแปดทั้งหลายทั้งแหล่ของเราทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอ่าสามถึงแปดละกันคุณผู้ชม นะครับ ทีละใบคุณผู้ชมครับสามถึงแปด ไปครับ ขอแบบ แอล เอ็น ได้ไหม เนี่ยตอนนี้มันอัปเดตใหม่มันไม่ให้เราส่องแล้วเว้ยนะครับคุณผู้ชม ปกติมันจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะเปิดได้สิ่งที่มันจะออกมามันจะเป็นคลาสอะไรครับ เหมือนรอบนี้ปรับใหม่ นะครับ ไม่เห็นแล้วคุณผู้ชมมองไปแบบข้างในดีๆนะ นะครับ เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวหมดเลยแล้วไฟครับสปอตไลท์ อีลิกเซนไม่ใช่ครับเขาชื่ออะไรนะบ้าเหรอ ใช่ไหม นะครับ สองหมื่นสี่พัน ครับผม หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ ก็ rate ของแบบ Battle Pass อยู่แล้วฮะ ปกติคุณผู้ชม แล้วคือขั้นต่ำด้วยนะ การ์ดมันร้อยหนึ่งอ่ะ ขั้นต่ำร้อยสิบห้าครับ ถ้าบวกแปด ไปครับ ขอปี แอล เอ็น ได้ไหม มาดริดก็ได้ไหม โอ้โหไม่ไฟครับขอเยอะเกินครับ เอฟ เอ โอโคชาครับผม อันนี้ดีขึ้นมานิดนึงครับแต่เป็น หกถึงแปด ปกติ stat ควรเพิ่มนะ <laughs> นะครับคุณผู้ชม แต่ หกถึงแปด แต่ลด stat ซะงั้นนะคุณผู้ชมครับแหมเกมนี้ก็แบบเอาทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดจริงๆอ่ะเกมเราอ่ะ นะครับ เออไฟอยู่ครับ แอล แอล สเปนมาก่อน สเปนแบ็คขวาเปโดปอโรแพงปะ ร้อยสิบเจ็ดก็โอเคคุณผู้ชม หกหมื่น ครับ อันนี้ผมว่าไม่แย่นะ อาจจะหลุด rate มาประมาณหนึ่งเลยครับ หกหมื่นสองพัน เอ็ม คุณผู้ชม ลุยกันต่อครับ Let's go Let's go ครับผม ขอแบบเบิ่มๆครับ
Nope.
โอ้โหรอบนี้ไม่ไฟ บี ที บี ครับ ชากิลี่ สี่พัน ครับ ไปครับไปสุดท้ายครับแหมหมดไวเหมือนกันนะ นะครับ โอเค แอล แอล อีกแล้ว สเปนอีกแล้วรอบนี้เป็นกลางรุกบรายฮิมดีอาสมา ไม่ใช่ครับผมเป็นออสการ์ครับ เอ้ยแต่ผมว่า rate มันก็ไม่ได้แย่นะหมายถึงแบบการออกแบบบวกแปดอะไรเงี้ยจากที่เปิดเปิดมามันก็โอเคนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วก็เอาร้อยสองก่อนนะก่อนที่เราจะไปการันตีไฟนะครับใบนี้ขั้นต่ำถ้าแปดร้อยสิบเจ็ด แต่ปีแม่งเยอะ นะครับใบการันตีปีน้อยมากสามปี นะครับแต่ใบนี้ปีแม่งเยอะมากนะครับมีสปอตไลท์ด้วย เหมือนเขาบังคับให้เราไปเอาแบบการันตีอะนะครับ มาดูครับ โอเค เอช จี ครับ เดี๋ยว ธงอะไร บวกเจ็ดธงอะไรครับน่ะ เฮ้ยตรงๆผมไม่รู้เลยนะ ตามหาปกคลิปคุณผู้ชมครับสองใบนี้แหละจะเป็นปกคลิปให้ผมครับ อาร์ ที เอ็น ครับผมนะยี่สิบสาม เอช อาร์ เฮ้ยอันนี้น่าสนคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าเกลือสุดผมว่าได้เป็น อาร์ ที เอ็น ปะ เพราะ homegrown ก็ตัวเบิ่มๆก็เยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม มาครับการันตี ใบแรกคุณผู้ชมปีอะไร ไฟแน่นอนครับ homegrown อังกฤษ เฮ้ยเฮ้ยแพงแคมเบลแคมเบลไม่ใช่ โอ้ ในหัวนี่เจ็ดแสน ผมบอกเลยในหัวนี่คือเจ็ดแปดแสนโซแคมเบล โอ้โหลูอิสดังครับคุณผู้ชม ร้อยสิบห้าน่าจะเป็นขั้นต่ำด้วย ลูอิสดังส่งเข้าประกวดครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นแคมเบลก็ได้เป็นเฟอร์ดินานด์ก็ได้ ไม่ออกฮะออกลูอิสดังครับกูเหลือจะเชื่อครับ ไปครับไปสุดท้ายครับ ไม่เอาเปโดปอโรเป็นปกแล้วกูขอร้องละ นะครับ มาครับผม เอช จี ฝรั่งเศส ไม่แพงคิมเบมเบ้ ถ้าฝรั่งเศสไม่ใช่กองหน้าไม่แพง นะครับ สี่หมื่น ครับร้อยสิบเจ็ดหลุด rate มานิดนึงครับ สำหรับผมรอบนี้ผมให้กลางๆแล้วกัน มันไม่ได้ดีแบบเป็นแสนแตกอะนะครับ แต่มันก็แบบไม่ได้แย่แบบสองหมื่น หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ย หรือมันไม่มีอยู่แล้ววะ หรือว่ามันแย่วะคุณผู้ชม แต่นี่สี่หมื่นฮะสำหรับคิมเบมเบ้ครับ แพงสุดของเราก็ปอโร่ครับ คุณผู้ชมครับ หกหมื่น เอ็ม นะครับ พาร์ทรอบนี้เราได้มาแสนหนึ่งครับผม สอง สาม อ่ะผมให้ประมาณสักสองแสนก็ได้นะครับ ใบลุ้นเนี่ย คุณผู้ชมใครที่แบบอยากสุ่มนะก็ลุ้นได้แหละ แต่ผมว่าการันตีดีกว่า อย่างน้อยแบบ สองหมื่น สามหมื่น ก็ยังแบบมาขายได้นะครับเนี่ย อย่างใบลุ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าออกแปดสี่หมื่นขายไม่ออกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าแบบได้คิมเบมเบ้ได้อะไรเงี้ย มันก็ยังพอขายออกเนาะ ยังไงก็ไม่ต้องลุ้นหลายต่อทุกคนครับ เป็นการันตีสามใบเลยก็ได้นะ ใครที่แบบอยากเปิดนะครับ ยังไงก็ตามนั้นฮะสำหรับพาร์ทในรอบนี้ของเราครับ เอามาครับ เดี๋ยวเรามาไล่ขายนักเตะ เดี๋ยวผมรับตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาขายนักเตะกันทุกคนครับ แล้วก็เหมือนตอนนี้อะไหล่ราคาขึ้นนะ ไม่จำเป็นต้องขายนักเตะต่ำละคุณผู้ชม ยังไงก็มีคนดึงนะครับ สบายใจได้นะ เราจะได้แบบเงินแบบเต็มๆหน่อยฮะสำหรับ ไอ ดี เราครับ ตรงนี้ผมปล่อยที่ หกหมื่นสี่แล้วกันนะ ผมลดให้ สองพัน นิดๆครับ ดึงได้ฮะ เปโดปอโรเก่งมากเบเบ้สามเก้าต้องต่ำตามครับ มีคนปล่อยละ แสดงว่าคนเปิดได้เยอะนะฮะ ตัวนี้สองห้าแล้วกันไหม ยังไงคนซื้อไปตีบวกอยู่แล้วฮะ คุณผู้ชมเราชิวๆนะครับ ลูอิสดัง นึกว่าเฟอร์ดินานด์นะครับ นึกว่าแคมเบล ประเด็นที่นึกออกแคมเบล choice แรก เพราะว่าผมเพิ่งจัดทีมให้น้องไปเว้ยนะครับ เพิ่งไปจัดฟูลเซนอนมาแล้วเพิ่งซื้อแคมเบลไอตัว homegrown ไปนะครับ บวกแปดเลย เฮ้ยเฮียแคมเบลมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คิดไปเองนะครับคุณผู้ชม อันนี้ต่ำได้ครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับผม อันนี้ต่ำแล้วกันนะ อ่ะ ผมว่าสูงไม่น่าออกที่เหลือเดี๋ยวผมขายไปเลยแล้วกันครับ เคยพวกหลักแบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ย ผมอาจจะแบบมาดูราคาก่อนนะ แต่พวกหลักร้อยเป็นต้นไปเนี่ย เดี๋ยวผมเทกระจาดไปเลย แต่รอบนี้ผมจะไม่ขายต่ำนะครับ
A few moments later.
ผมพาคุณผู้ชมมาดูนักเตะที่ผมอยากจะเสริมนะครับ ถูกสุดเนี่ยในราคาตรงนี้น่าจะเป็นเอสเซียง แต่เอสเซียงเหมือนจะมีคนตั้งรับอยู่นะ ที่ผมเอาปีนี้เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ย แอล เอ็น เนี่ยมันจะไปล้าน เอ็ม ละ โอ้โห แล้วราคาสูงไม่เป็นล้านละ คือมันไปไกลมากครับ ตอนนี้คือ แอล เอ็น มันเปิดได้ยากหรือยังไงไม่รู้อะจากประมาณ หกแสน มันกระโดดไปไกลมากๆทุกคนครับ ผมก็เลย mark มาเป็นปีนี้แล้วก็ปีนี้มีคนตั้งสูงและเรียบร้อยนะครับ ตัวโมริครับ ตัวโมริอันที่จริงผมยังไม่ซื้อได้ เพราะว่าผมเนี่ยใช้ตัวคริสเตนเซนอยู่ ตัวนั้นก็ถือว่าเก่งอยู่นะฮะในระดับหนึ่งเลยครับ โจโคครับ ตัวนี้ไหม เราเก็บตังค์ซัดโจโค แอล เอ็น ไหมครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยเราขาดอีกประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ใช่ไหม สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยถ้าเกิดว่าผมรับตังค์มาหมดเนี่ยผมให้ได้อีกประมาณสักแสนกว่าๆอาจจะยังไม่ได้ครับ อาจจะต้องรอแบบคลิปหน้าแต่เราเก็บตังค์ได้ไง ถ้าเกิดว่าเราไม่ช้อปปิ้งมันก็ไม่หมดทุกคนครับ ตังค์มันก็อยู่กับเรานะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมีบัลลัก บัลลักโหแต่บัลลักแม่งแพงกว่า เจ็ดแสน เลยอะตอนเนี้ย เนี่ยตอนนี้ทีมเรามันเล่นได้ครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งที่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนจริงๆนะ อาจจะเป็นกลางว่ะ นะครับแต่ถามว่าบัลลักเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับบวกหกอ่ะ แต่มันยังไม่เหมือนเพื่อนมันยังไม่เก่งเท่าเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับด้วยความที่ตัวอื่นเนี่ยมันร้อยสามสิบกันหมดละ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเล่นง่ายนะผมว่าปีกตอนนี้ปีกโซล่าผมไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ทุกคนครับก็เลยใช้แบบสลับกับโอบาเมยังซึ่งโอบาก็บวกหกตรงนี้เลยนะครับสลับวิลเลียนบ้างเวลาวิลเลียนฟิตอะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นตัวที่โดนเปลี่ยนตลอดนะสลับโซล่าเนี่ยไม่เคยอยู่จบเกมเอางี้ดีกว่าผมคิดว่าน่าจะเก็บตังค์ไปซัดทางด้านของโจโค นะครับโจโคเนี่ยอันที่จริงมันมีปี เอช จี ที่แบบ stat สวยนะแต่จากที่ผมจับมาเนี่ยปี เอช จี จะเป็นปีที่แบบจบสกอร์ห่วยมากนะครับจะเป็นปีที่พิ้วเร็วเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมันจะพุ่งกับปีอื่นๆครับถ้าเกิดว่าเทียบกับ แอล เอ็น ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับค่าจบสกอร์ต่างกันห้าครับยิงไกลต่างกันเจ็ดแต่อีกหนึ่งปีที่ผมชอบครับก็คือปี Chelsea Ambassador นะครับแต่ปีนี้เป็นล้าน นะครับคือ stat อาจจะไม่ได้หนีกันเยอะทุกคนครับแต่ใช้จริงเก่งมากครับปีเชลซีอะนะครับทำไมถึงรู้ครับอ๋อ ไอ ดี หลักผมใช้อยู่ครับคุณผู้ชมสำหรับโจโคนะแต่ ไอ ดี รองก็ขอเป็น แอล เอ็น แล้วกันครับส่วน เอช จี เนี่ยอาจจะซื้อครับในทีมของลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับสามทีมสามโจโคไปเลยนะครับงั้นคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปกด rank ต่อละคุณผู้ชมครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะอาจจะกดมาให้ดูสักประมาณ สามสี่ เกมนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามหน่อยละกันครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะกับ อี พี หน้าครับสำหรับทีม หกร้อย X Battle Pass ครับผมนะหรือว่า หกร้อย X Chelsea ของเราครับผมเจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ